ฮัลโหล สวัสดีครับ เราไม่ได้เปิดกล่องกันมาตั้งนานแล้วนะ รู้มือไร รู้มือไรอันนี้เคมนะ เก็บไว้นะ เว็บออกนี่ไง โอ้ กระเป๋าเต็ม อ่ากระเป๋าเต็มมองไงดีอะครับ เอ่อ จิ๊กซอว์ออกเนาะ ปีกเก็บไว้เนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์ก่อน เคลียร์พื้นที่ก่อน ก็เก็บไว้ ไม่เก็บ ผมก็ไม่เก็บ เอ่อ ระเบิด มีเยอะละ เอ่อ เก็บอันไหน โอเคนะครับ พื้นที่เราว่างแล้วนะฮะ มารับ มารับ โอเคนี่เดี๋ยวค่อยรับนะครับ โอเค มาเรามาเปิดกล่องกันเลย มา โอเค เรามาเริ่มกันที่กล่องนี้กันเลยนะครับ อ๋อ ทำไมอาวุธบอส ทำไมอาวุธดาร์คควีนมันต้องมาเนี่ย จี จีเอาเข้ามาทำไม อ๋อ ห้ากล่องแรกครับ จิ๊กซอว์หมดเลย อะไรก็ไม่รู้ ห้ากล่องแรกจิ๊กซอว์ครับ โอ้ my god สุดยอด โอ้ ปีกมีปีกใช้แล้วเว้ย เย่เย่ โอ้ย จิ๊กซอว์ล้น อืม จี จีเขาเอาอันนี้มา ครับครับ อ่ะ ตอบเขาไปก่อนเนาะ เขางอนนะ ทำไม ไอสิ่งอื่นๆไม่ได้ ได้จิ๊กซอว์เนี่ย เปลี่ยนเป็นกล่องทองบ้างครับ กดสักห้ากล่องนะครับ คงไม่ ไม่เป็นไรใช่ไหม เอาเหลือสักสามกล่องสุดท้ายก็พอละ โอเคนะ เอ้ย ดวงกำลังดีกดไปเถอะ เหลือกล่องแรก อีกกล่องเลย กล่องสุดท้ายนะ โอเคไป ไม่รู้ไว้ทำไมนะ กดกดไป สไนบอสนะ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 สไนบอส สไนบอส สไนบอส โอ้ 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 What the fuck? โอ้ โอ้ Oh my god. Oh oh my fuck. เฮ้ย Oh fucking ปิดตาปิด ยีราฟคุ้มไหมเนี่ย โอ้โห นี่ก็เยอะจ้า อุ๊ย อันยออันยอ ลอนลอลอนลอ ขอเขียวช่างเยอะอะไรเช่นนี้ เนาะ อ่านะครับ โอเคนะ คือผมขอแล้วครับ พวกขออาวุธนะฮะ เห็น ในตัวผมแล้วโลภมากหรือยังไง ไม่ทราบนะ คือ ช่วยอย่ามาขอผมได้ไหมฮะ ผมก็รำคาญเป็นนะ แหม รับๆไปเถอะ กระเป๋าเต็ม โอ้ ของเขียวเยอะจริงๆเลย จริงๆ โอเค แยกแยกไปเถอะครับ โอเคมา ให้มันดูน่ารักน่ารักหน่อยนะครับ โอเค สิ่งปฏิกูลทั้งหลายนี่ผมไม่อยากเก็บไว้นะครับ มันรกมาก เนาะ รกจริงๆ ไปเลย อันนี้ไม่อยากเก็บละ อันนี้ก็เช่นกัน จะแบบตัดใจนะฮะ จิ๊กซอว์ใหม่ ได้ตั้งเก้าอันเลยเหรอ เออ ได้เยอะดีเว้ย อันนี้ได้มาหนึ่ง ได้มาก็แยกส่วน แยกส่วน เอ๊ะ ผมว่าผมลบหมดเลยนะ เนาะ ลกมาก โอเค ลบไปเลย อืม โอเคนะครับ สิ่งที่เราได้มาคือ สิ่งนี้ไม่ใช่ สิ่ง นี้ ผูกติดนะครับ ล็อกไปเลย ผูกติดนะครับ ล็อก โอเค สิ่งนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะมาบวกเล่นๆดูนะครับ ไม่ สวยงามนะครับ สวยงาม โอเคนะครับ สำหรับการเปิดกล่องในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ แบบเนาะ เออ เพิ่มเยอะนะเนี่ย สวยวะ สวยสวยโอเค ใส่เล่นๆไปเลย